สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนจะมาขายที่ดินนะครับ ติดคลองน้ำสาธารณประโยชน์ครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับจะลงจากถนนลาดยางเส้นนี้ครับ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ จุดบริเวณทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ลงจากถนนลาดยาง ห้าร้อย เมตร จะเป็นถนนดินนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางหมายเลข สามศูนย์ห้าเก้า ครับ เชื่อมต่อระหว่างอำเภอสีคิ้วและตำบลห้วยบงออกไปจังหวัดลพบุรีได้ครับผม บริเวณที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่นาเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อไร่นะครับผม ที่นาแปลงนี้จะติดคลองส่งน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ ชื่อว่าคลองทรายครับ บริเวณในคลองก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ แต่ต้องทำความสะอาดรอบคลองสักนิดนึงนะครับ เพราะจะมีต้นปลือหรือว่าต้นป่าทูบครับขึ้นอยู่ในคลองน้ำนะครับ ถ้าจะให้น้ำไหลดีๆ หรือว่าจะให้คลองน้ำสะอาดๆนะครับ ก็ต้องปรับปรุงกันนิดนึงนะครับผม วันนี้เสียงแมนแตกนิดนึงนะครับ แมนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าแมนเหมือนจะเป็นหวัดลงคอนะครับผม ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยสิบ เมตร ทิศใต้กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ทิศตะวันออกกว้าง สามร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง สามร้อยสี่สิบสาม เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะติดคลองน้ำยาวกว่า สามร้อย เมตรเลยทีเดียวครับ แล้วก็ใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชนนะครับ เดินทางสะดวกมากๆครับสำหรับการเดินทางนะครับ จะเดินทางตามถนนลาดยางครับ จนมาถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับ ประมาณเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรนะครับ จะเป็นทางเข้าที่แมนได้ถ่ายทำเมื่อสักครู่นะครับ ทางเข้าจะเป็นถนนดินประมาณ ห้าร้อย เมตร ตรงบริเวณนี้จะต้องใช้รถปิกอัพเข้านะครับ ส่วนรถเก๋งจะเข้าลำบากนิดนึงนะครับผม รถปิกอัพจะสะดวกมากกว่าครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเป็นที่ดินราคาถูกครับ สามารถซื้อเก็บไว้ในอนาคตได้นะครับ หรือว่าจะซื้อใช้ทำประโยชน์ได้เลยครับ เพราะว่าติดคลองน้ำสามารถขุดบ่อน้ำนะครับ เลี้ยงปลาได้เลยครับ เพราะว่ามีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดทั้งปีนะครับ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ถนนลาดยาง ไฟฟ้าประปา ร้านอาหารหมูกระทะ บ้านเรือนนะครับ เพียงแค่ ห้าร้อย เมตรครับ ใกล้หมู่บ้านโนนรัง โรงเรียนโนนรัง วัดโนนรัง เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากถนนสี่เลน หมายเลข สองศูนย์หนึ่ง สีคิ้วชัยภูมิเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรครับ ห่างจากปั๊มน้ำมันปตท แปด กิโลเมตร มอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก สิบห้า กิโลเมตร หรือว่าจะเป็นตัวเมืองสีคิ้วบริเวณตรงนี้ครับ เพียงแค่ สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นครับ การเดินทางตามถนนลาดยางมาถนนสี่เลน แล้วก็วิ่งเข้าตัวเมืองสีคิ้วบริเวณตรงนี้ได้เลยครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชเพียงแค่ หกสิบ กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินบ้านโนนรัง ตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ และถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจครับ สอบถามนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ